รู้ไหม แค่เนื้อแดงที่คุณกินอยู่ทุกวัน อาจกลายเป็นชนวนเสี่ยงโรคเรื้อรังได้โดยไม่รู้ตัว ไม่ได้บอกให้เลิกทานนะคะ แต่วันนี้เราจะมาบอกเหตุผลว่าทำไมเราจึงควรจำกัดการทานเนื้อแดงแต่พอดี เนื้อแดงคือเนื้อจากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เช่นเนื้อวัว หมู แกะ ที่ยังคงมีสีแดงก่อนปรุงสุก ในเนื้อแดงมีเมทไทโอนีน ซึ่งเป็นกรดอะมิโนหนึ่งที่มีงานวิจัยในสัตว์ทดลอง แสดงให้เห็นว่าการจำกัดเมทไทโอนีน ส่งผลให้อายุยืนยาวขึ้นค่ะ เนื่องจากเมทไทโอนีนไปกระตุ้นช่องทางในการแก่ชรา นอกจากนี้ในเนื้อแดงยังมีไขมันอิ่มตัวสูง จึงไปเพิ่มไขมันชนิดไม่ดี LDL และในเนื้อแดงหากนำไปปรุงอาหารผ่านความร้อนสูงๆ จะทำให้เกิดกระบวนการไกลเคชั่น ก่อให้เกิดการอักเสบในร่างกาย และยังไปรบกวนจุลชีพในลำไส้ จนสร้างสาร TMAO ยิ่งส่งผลต่อการอักเสบมากขึ้นในร่างกายนั่นเองค่ะ ความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่ในเนื้อแดงหากกินเกินพอดี 1. เสี่ยงมะเร็งลำไส้ใหญ่ งานวิจัยจาก WHO จัดให้เนื้อแดงแปรรูป เช่นไส้กรอก เบคอน เป็นสารก่อมะเร็งกลุ่มที่ 1 ส่วนเนื้อแดงธรรมดาก็อยู่ในกลุ่มเสี่ยง เพราะในกระบวนการย่อยก็จะเกิดสารอนุมูลอิสระ และสารที่ทำลายเซลล์เยื่อบุลำไส้ 2. เพิ่มความเสี่ยงโรคหัวใจและโรคเบาหวาน ไขมันอิ่มตัวในเนื้อแดง กระตุ้นการอักเสบเรื้อรัง เพิ่มระดับ LDL หรือไขมันเลว ทำให้หลอดเลือดแข็งและตีบ มีผลต่อภาวะดื้อต่ออินซูลิน เสี่ยงโรคเบาหวาน 3. อาจกระตุ้นการสะสมธาตุเหล็กเกิน โดยเฉพาะในคนที่มีภาวะฮีโมโครมาโทซิส หรือขาดเอนไซม์ที่ควบคุมธาตุเหล็ก เสี่ยงตับแข็ง หัวใจล้มเหลว แล้วเราควรทานเนื้อแดงยังไงให้พอดี ดีพอต่อสุขภาพ จำกัดไม่เกิน 350-500 กรัมต่อสัปดาห์ และเลือกเนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมัน ปรุงด้วยวิธีไม่ใช้น้ำมันเยอะ เช่น ต้ม อบ ย่างไฟอ่อนๆ เสริมด้วยโปรตีนจากพืช ปลา หรือไข่ เน้นผักผลไม้เพิ่มใยอาหาร ช่วยลดการดูดซึมสารพิษจากเนื้อแดง เนื้อแดงไม่ใช่ผู้ร้ายค่ะ ทานแต่พอดีก็ดีงาม เพื่อหัวใจที่ดี ลำไส้ที่ดี และชีวิตที่ยืนยาว ทานอาหารที่หลากหลาย สมดุล พอเหมาะ ช่วยให้ร่างกายของเรามีสุขภาพที่ดีได้อย่างยั่งยืน และบำรุงดูแลสุขภาพด้วยวิธีธรรมชาติตั้งแต่เนิ่นๆ กินเพื่อสุขภาพ ใจดีกับร่างกายกินให้เป็นยากันค่ะ อย่ารอให้ป่วยขึ้นมาจนต้องกินยาเป็นอาหารแทน การแพทย์จีนสมัยใหม่ เลือกใช้ยาสมุนไพรจีนสูตรเฉพาะ ในรูปแบบสารสกัดเข้มข้น เน้นปรับสมดุลของร่างกาย เพื่อเสริมสร้างสุขภาพที่ดีแบบองค์รวม การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-7514399